สวัสดีครับทุกคน คุณเรียนภาษาเกาหลีบ่อยแค่ไหนนะครับ อาจจะอ่านหนังสือบ่อยๆใช่ไหมครับผมเชื่อนะครับ คือถ้าคุณอยากพูดบ่อยในภาษาเกาหลีพูดว่ายังไงดี ใช้บ่อยสุดว่า 자주 หรือ 종종 자주 หรือ 종종 นะครับตัวอย่างเช่น 나는 한국어를 자주 공부해요 นะครับแล้วถ้าคุณคิดถึงแฟนของคุณเสมอคือเสมอพูดว่า 항상 언제나 นะครับ 나는 애인이 항상 보고 싶어요 นะครับแล้วเกือบหรือมักจะถ้าคุณมักจะไปโรงเรียนด้วยขึ้น บี ที เอส ก็มักจะก็ในภาษาเกาหลีว่า 거의 หรือ 늘 거의 늘 นะครับ 나는 거의 비티에스를 타고 학교에 가요 นะครับแล้วคุณปกติกินก๋วยเตี๋ยวตอนเที่ยงใช่ไหมครับคืออย่างนั้นปกติแปลว่า 보통 나는 보통 국수를 점심에 먹어요 นะครับแล้วถ้าคุณบางครั้งไม่อยากกลับบ้านบางครั้งก็พูดว่า 가끔 나는 가끔 집에 가기 싫어요. ไม่ได้นะครับแล้วผมไม่ค่อยทำการบ้านคือพูดว่าไม่ค่อย 거의 안 나는 숙제를 거의 안 해요. อันนี้ก็ไม่ได้นะครับต้องทำบ่อยๆสิไม่เคยเลยพูดว่า 절대 안 한다 นะครับเช่น 나는 거짓말을 절대 안 해요. จริงเหรอครับครับวันนี้จบแล้วนะครับทุกคนตั้งใจเรียนบ่อยๆ 자주 공부해요. บายบายสู้ๆ.